คนที่ว่าสาขาจะพาไปช่องทางค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Christmas Cat กันนะคะ เป็นงานไงแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า เอ๊ะ แมว เกมบายคนสร้างนะคะ Christmas Cat โอ้ Find the Finder อะไรไม่ใช่มันอ่านไม่ออกเลย อะไรเนี่ย แล้วมันต้องหาไอ้ วงกลมสีแดงนะคะ ไอ้ลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยี่สิบลูกเหรอ กดพวกนี้ได้ไหม ว่ากดได้ด้วย อ๋ออันนี้ได้อะไรวะ เฮ้ย เออ เอาเลยเลย เอาของจากพวกนี้ก่อน อึ๊บอึ๊บ ได้มาประมาณเจ็ดลูกแล้ว เร็วมากทำไมง่ายๆจัง เอาหมดแล้วเหรอ น่าจะน่าจะมีอะไรสักอย่างอ่าได้มาแล้ว ค้างเอือแหละ เฮ้ยอันนี้มีอะไรเพื่อน อ๋ออยู่นี่ยังมองไม่เห็นว่าเซอร์ อะไรวะ มันต้องไขรหัสผ่านเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน นะ เอือมีอะไรมามาให้ฉันดู อ่ะได้แล้วเหรอ มันค้างมันแหละ เออมีไหม นี่ก็ไขไม่ได้ อะไรวะ no ยิงมัน อะไรเอ่ยเนี่ย ไม่รู้ รหัสอะไรก็ไม่รู้ จริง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  ทำยังไงวะ ใครปริศนาหรือเปล่า น่าจะอันนี้นะ แป๊บนึงเราขอไปที่ น่าจะขอปริศนา ยามั่ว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 ไม่รู้อะไร อ่ามาเราจะมาหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง อ้าไม่ได้ น่าจะไขนั่นแหละ อันนี้คืออะไร หืม ใส่ได้ด้วยเหรอ ไอ้นี่คือ ใส่อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยไม่เอาไม่เอายังยังยังไม่ใส่ ฮะ อาจจะเป็นปริศนาแบบ อะไรนะ คือซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้าย ไหนลองดิ ซ้ายขวา ซ้ายขวาขวา ขวาซ้ายเฮ้ยเราใส่ผิดหรือเปล่า มาหนึ่ง หรือว่าไม่ได้ ซ้ายขวา ซ้ายซ้ายอ๋อซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายเออซ้ายมา ซ้ายขวา ซ้ายเอาใหม่ใหม่ใหม่ ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายอ๋อเราใส่ผิดก็งงอยู่ อ๋อให้มันใส่แบบนี้ เหลืออีกสองอัน อ่าปริศนาปริศนาสายฟ้าแลบ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อันนี้หรือเปล่าแบบปริศนา ใช่หรอวะ เออหนึ่งนะ เออโอ้ใช่จริงๆด้วย อะไรนะ เขาเราจำได้อยู่ คุกกี้เอาแล้วก็แคนดี้สีฟ้า เอ่อดาวสีเหลืองอันนี้ ว้าได้แล้ว สิบสองอันเองเอ้ยสิบสามอันเองเหรอ น้อย ปริศนานี้น่าจะใช่นะ หืม เฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยน่าจะใช่ มีประมาณห้าอันนะ ก็ซ้ายขวา ซ้ายขวาขึ้น ซ้ายเฮ้ยซ้ายขวาขึ้นขวาลง ซ้าย ซ้าย ขวา ขึ้น เอ่อ ขวา ลง ได้มาแล้ว ใส่เลย เหลือแค่ไอ candy อันเดียวเอง มันต้องมีแน่ๆเลยถ้าเราเปิดไปว่า ไม่น่าจะมี เอ๊ะ เหมือนกันเลย ลองใส่ดิ น่าจะใช่ น่าดูมิส แบบ อืม สนะ มันต้องใช้สมอง เหลือสิบสี่อัน น้อยจังเลย อืม แค่นี้นี่คืออะไรอ่ะ ฉันละงง แคนดี้มันคืออะไร เอาเนี่ยอ่ะเออเอ้ยทำไมมัน อ่ะฉันให้ฉันให้ ฉันให้นายฉันให้เอา ฉันนี่ได้สวย มันคืออะไร ใครรู้บอกที เอ๊ะ ทำไมมันกลายเป็นไอ้นี่ปะ งงแป๊บ แกะ ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมโอ้ลืมกด อุ้ยได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับได้มาแล้วครับ ทำไมฉัน ลืมกดตลอดเลยเนี่ย ฮู้ อะไรอ่ะปริศนาอีกแล้ว ขึ้น ขึ้นซ้าย เอ้ยขึ้นขวาขึ้นขวาซ้ายซ้ายขึ้น ลง ขึ้น ขึ้นขวาซ้ายซ้ายขึ้นลงขึ้น ขึ้นขวาอ่ะ ขึ้นขวาซ้ายซ้ายขึ้นลงขึ้น อืมได้มาแล้ว เอาไปจะไขอะไรได้ ไขนี่เหรอ เพราะมีแค่อันเดียวแล้วแหละ ไฟฉาย ไฟฉายคืออะไร ฉันจะมาส่องส่องตาส่องให้หมดส่องให้หมดส่องให้หมด มีอะไรส่องให้หมดส่อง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  ส่องส่องส่องให้หมดเลยส่องให้หมดส่องนี่ได้ไหม ส่อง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 ดิ กดมั่วเลย สอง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  เฮ้ย นี่มัน แมว เอา หายแล้วเหรอ โอ้ น่าจะมีแค่นี้แหละนะก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าแชร์กดไลค์แล้วชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ใต้คลิปนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเต้นโยโยโยเออเออบ๊ายบาย